ครับท่านกำลังชม รายการป้องป่วยกับกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการเราส่งผ่านทีวีดาวเทียม สิบสาม siamthai จันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตีห้าถึงหกโมงเช้า รายการเราขณะนี้สามารถดูย้อนหลังได้ที่ YouTube พิมพ์คำว่าป้องป่วยนะครับ ก็จะดูได้เลย เมื่อกี้เรากำลังพูดถึงยา พวกคิวโนโลนนะ ฟลูโรคิวโนโลนเป็นยาปฏิชีวนะที่รักษาโรคหลอดลมอักเสบ แม้แต่ทางเดินปัสสาวะอักเสบก็ยังได้ เราเราพูดถึงมันละว่า ยาตัวเนี้ยถ้ากินกับยาพวกรักษาโรคกระเพาะ มันจะทำให้การดูดซึมน้อยลง หรือแม้แต่วิตามินบางตัวก็ไม่ควรละนะครับ แล้วเรามาลงมาว่า ผลข้างเคียงของยาตัวนี้อาจจะทำให้เกิดคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะ ปวดศีรษะได้ ถ้ามีอาการพวกนี้ก็ควรแจ้งให้แพทย์ทราบ นะ เพื่อจะเปลี่ยนยาว่ากันเถอะ แต่ทีนี้มีอีกอย่างที่มันตามมาหลังจากกินยาสักสองสามวัน เกิดอาการ ฝ้าขาวในปาก เกิดอาการฝ้าขาวในปาก ผู้หญิงมีอาการคันในช่องคลอด นะ มีการเต้นผิดปกติของชีพจร มีอาการเจ็บหน้าอก เป็นลม อารมณ์แปรปรวน มีอาการปวดบวมตามกล้ามเนื้อนะครับหรือเส้นเอ็น มีผื่นขึ้น หายใจไม่ปกติ คิวโนโลนเนี่ยครับถ้าเกิดอาการนี้ ท่านต้องหยุดยาทันที แล้วก็ที่จริงๆไม่ทันไม่ธรรมดาด้วย พาตัวไปหาหมอเลยครับ นะที่มาหาเภสัชเภสัชก็ต้องส่งไปหาหมออยู่ดี เพราะอันนี้ถ้าแพ้จากนี้ไปก็อาจจะ เกิดทำให้เราเสียหายต่อสุขภาพของเราเลยเนาะ ทีนี้ <coughs> พอจบแล้ว ก็คือคำแนะนำว่า เวลาเราไปหาหมอ เราควรจะบอกให้หมอเรื่องเราแพ้ยาแบบไม่ใช่แพ้ตัวเดียวนะต้องบอกเราแพ้เราแพ้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ ครับ อ่ะเราก็พูดถึงยาคิวโนโลน นะ คิวโนโลนมันมีไอตัวตัวใหญ่ๆที่ท่านไปโรงพยาบาลอาจจะได้มาเลยนะครับก็ไซ มันชื่อไซโปรฟอกซาซิน ไซโปรฟอกซาซินในประเทศไทยขายเยอะครับ การแพ้ยาตัวนี้ครับมันอาจจะทำให้โรคไตเบาหวานลมชัก การเจ็บปวดเส้นเอ็นกำเริบได้นะ นะครับ แม้แต่โรคหัวใจก็จะมี ออกฤทธิ์ทำให้การเต้นของหัวใจผิดปกตินะครับ ก็อาจจะมีความผิดปกติทางสมองได้ด้วยนะ คือมันทำให้ความดัน ในกะโหลกศีรษะมันสูงขึ้นเนี่ยนะ อาจจะทำให้เกิดเวียนศีรษะถ้าขับรถก็ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกินยาก่อนขับรถก็คงไม่ให้แล้ว ก็ให้รับประทานวันละครั้งก็เอาไปหลังอาหารเย็นก่อนนอนก็จะเหมาะ นะครับ แล้วก็พอมาถึงตรงนี้ ยาเนี่ยถ้าเราเกิดใช้ซ้ำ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 มันก็จะ เกิดอาการแพ้ยาได้มากขึ้นมากขึ้น นะครับ ครับ ก็เสร็จแล้วเราก็พูดต่อ ปฏิกิริยาของยานี่ถ้าเรากินเนี่ย ก็ควรจะรู้ว่า หมอหมอน่าจะรู้เราได้กินยา แก้ปวดข้อแก้ปวดกระดูกไหม เขาเรียก เอ็นเซด นะครับก็คือพวก ไอบูโปรเฟนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ประเทศไทยใช้เยอะนะครับถ้าเรากินอยู่ต้องบอกหมอนะ เพราะว่าหมอจะได้แก้ไขเรื่องที่จะกินยาตัวนี้นะ เอาละเราก็มาถึง ถ้าลืมรับประทานยา ก็ให้รับประทานทันทีที่นึกได้ และและ ถ้ามันใกล้กับ มื้อถัดไปอย่าไปกินสองสองมื้อรวมกันนะครับก็กินอันเดียวแหละครับ ตรงนั้นก็ ข้ามไปเรียกว่าลืมหนึ่งวันก็ข้ามไปเลย ก็กินนับอันใหม่กินต่อนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาพูดว่า แม้ข้อมูลพวกนี้อาจจะชัดเจน นะเภสัชบอกเราหมอบอกเรา เราจะคิดว่าเออเราอย่างนี้ก็ปลอดภัยละถ้ามันไม่ปลอดภัยก็จะได้เป็นหาหมอแก้ไขได้ ทีนี้มันมีเรื่องหนึ่ง การแพ้ยาเฉพาะคน คือธรรมดาคนอื่นไม่แพ้แพ้แต่เราคนเดียวก็มี ตรงนี้เราจึงต้องใกล้ชิดกับเภสัชกรและกับแพทย์ที่จ่ายยาให้เรานะครับ นะครับ เช่น อาจจะมียาบางตัวที่กล่องเขาก็เขียนให้แต่ว่าเผอิญเราไปโรงพยาบาล เขาให้แต่เม็ดยาเรามาไอ้กล่องยาเขาไม่ให้ ฉลากยาเขาก็ไม่ได้ให้มาใช่ไหม เช่น ยานั้นจะบอกว่ายาตัวนี้ถ้ากินแล้วผิวสี อาจจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองได้ใช่ไหม นะ แล้วถ้ากินแล้วเวลาปวดท้อง ไอ้อย่างนี้ครับ มันไม่ใช่แพ้ยาแล้ว มันเกิดอาจจะเกิดจากยา ไปทำให้เกิด การอักเสบของตับ นะครับ ไอ้ผิวเหลืองตาเหลืองนี่ก็ต้องรีบไปหาหมอโดยด่วนเลย แล้วยาก็อย่ารับประทาน ข้อมูลทั้งหมดมันเยอะมากไม่สามารถบันทึกบันทึกได้หมด นะก็ให้รู้ เอาละ <coughs> ทีนี้เราก็จะมองว่า ชาวอเมริกันอันนี้เป็นหนังสืออเมริกันนะชาวอเมริกันชอบอิสระภาพ นะ <laughs> ชอบอิสระ ทำอะไรตามคือ การวิเคราะห์การตามหาทรัพยากรก็มาหมดแล้วครับ ก็พยายามจะหา หาเลือกซื้อยาเองว่างั้นเถอะ ไอเหตุการณ์อย่างเงี้ยพวกฝรั่งมาเมืองไทยมีความสุขมาก นะการพบของเขาการพบแพทย์หรือเภสัชกรเนี่ยครับ มีค่าใช้จ่ายนะ นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เจ้าของหนังสือเขาเขาเป็นหมอเขาเขียนเขาบอกว่า อยากจะเลือกยาพวกนี้ก็ควรหาร้านที่มีเภสัชกรดูอย่างใกล้ชิด แล้วยาพวกนี้ท่านสามารถที่ คือเดี๋ยวนี้ อเมริกาเขาเป็นอะไรไม่รู้เขาลดชั้นยานะ ยาหยิบเองได้เหมือนกับขนมลูกกวาด ในสรรพสินค้า เขาบอกว่าท่านหยิบมาแล้วก็ท่านก็มีสิทธิ์เอาไปถามเภสัชกรได้ ให้เขากรองให้ท่านอีกทีหนึ่งนะที่นี่กรณีจะซื้อยากินเอง นะเอาล่ะทีนี้ก็มาถึงว่า เหตุใดเหตุใด อันนี้พูดถึงเภสัชกรในอเมริกานะ นะเหตุใดเภสัชกรจึงไม่สามารถปกป้อง สุขภาพของคุณอย่างมีประสิทธิภาพได้ในอเมริกานะครับ ก็ตั้งแต่เราคุยตั้งแต่แรกแล้ว <coughs> เภสัชกรเป็น ห่วงโซ่สุดท้าย ที่ดูแลความปลอดภัยของท่านผู้ใช้ยา นะ การค้นพบว่าท่านมีโรคติดประจำตัวและเคย มีปัญหากับยาพวกนี้ ถ้าท่านหาเภสัชกรเป็นประจำประวัติอยู่ที่เขาเขาจำท่านได้ เขาก็สามารถกรองได้ ทีนี้ ในอเมริกาเองนะก็รับยาจากเภสัชกรเลย แต่จำนวนผู้เสียชีวิตจากการใช้ยาตามใบสั่งแพทย์ ผมกำหนดว่าตามใบสั่งแพทย์นะไม่ได้กินยาเองด้วยนะ มันทำไมยังมีเยอะและเกิดขึ้น ทำไมเภสัชกรไม่สามารถหยุดยั้ง ตัวเลขของการตายจากการกินยาตามใบสั่งแพทย์ นะครับ ทั้งแพทย์และเภสัชกรรู้อยู่ รู้อยู่ว่าเขา เขาเขา จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในกรณีที่เป็นอย่างเนี้ย ตาข่ายกรอง เพื่อความปลอดภัยมัน เสียหายตรงไหน และทำไมประชาชน จึงต้องมาเสียชีวิต กับระบบอย่างนี้ด้วยนะฮะอันนี้หมอเขาเขียนไง เขาก็บอกว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ผู้เป็นแพทย์เภสัชกรคุณพยาบาลและผู้ป่วย จะต้องร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันการสูญเสีย นะครับในทางการแพทย์เนี่ยครับ เขามีคำศัพท์อยู่คำหนึ่ง เขาเรียก polypharmacy polypharmacy poly แปลว่าเยอะๆ pharmacy เป็นยา คือการใช้ยาหลายหลายตัวการใช้ยาหลายๆตัว ปรากฏว่าในอเมริกานะครับ พบว่าเดี๋ยวนี้มีคนไข้บางรายนะ กินยาจริงสิบ สิบเอ็ดเม็ดนะ นะ เพราะฉะนั้น ถ้ากินยาจำนวนขนาดนี้ครับมันจะต้องยิ่งต้องปรึกษาเภสัช อย่าง ละเอียดเลยนะครับ เพราะอะไร ไอ้กรณีอย่างนี้คือหมอคนไข้มีโรคหลายโรคแล้วไปหาหมอหลายคน แล้วหมอไม่เป็นทีมเดียวกันเขาไม่รู้ว่าท่านได้ยาอะไรมามั่ง ท่านก็ได้รับยาเป็นกรรมเลย เป็นกรรมเป็นกรรมอย่างนี้นะครับเป็นกรรมอย่างนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างอื่นหรอกนะ ก็เอามาว่ากัน เสร็จแล้วก็มีตัวอย่าง เป็นตัวอย่างนะครับ ว่ามีคนไข้นะครับ คนไข้ธรรมดานี่แหละ มาหาหมอหมอคือคนเขียนหนังสือเล่มนี้ครับ ว่านอกจากมาหาผมแล้วก็ยังหาหมอผู้เชี่ยวชาญเยอะแยะอีกหลายๆหมอเลยนะ นะครับ แต่ว่าหมอผู้นี้เขา คือเขาเรียกเป็นหมอเม็ดหมอยา แล้วก็จะถาม คนไข้เสมอเวลารับยาอะไรมาหมด ปรากฏว่าคนไข้คนนี้ครับได้รับยาเรียกว่า เยอะเลย เอาผมว่าอ่านทั่วๆไปแล้วกันนะ ทาวิก โรแซก เบต้าเพรส โน โนแซก นะครับ เอ่อลิปิโต ซีลิเบก ยาชุดนี้ครับ คนไข้ได้มา กินมาเป็นเวลาสักสามเดือนละ โดยซื้อมาในราคาเพราะราคามันค่อนข้างถูก แต่ทีนี้ <coughs> ยาพวกนี้ครับ มัน มันมีฤทธิ์เกี่ยวกับลิ่มเลือดทั้งสิ้นเลยนะที่เขาพูดมาเป็นแถวๆเนี่ยครับ พอมา กินสมุนไพร บางตัวโดยเฉพาะยาจีน ที่มียาละลายลิ่มเลือดด้วยทีนี้มันก็จะเรื่อง เรื่องราวก็จะเยอะ แล้วต่อมาคนไข้ไปซื้อยา ยาหยอดตา นะ ที่ใช้เป็นประจำ แล้วทางแพทย์เองก็สั่งทางโทรศัพท์ สั่งยามาให้ กับเภสัชกรด้วยอันเนี้ย ยานี่เฉพาะเฉพาะเจาะเจาะจง นะ ที่ประเทศไทยก็ชอบ พวก ชายชายชราแก่ชราทั้งหลายชอบยาชื่อไวอาก้าจำได้ไหมครับ นะ คนไข้คนนี้มาหาหมอ มาหาหมอด้วย หลอดลมอักเสบ หลอดลมอักเสบ เขาก็ได้ยาไซโปฟอกที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ยครับจากร้านขายยาแบบเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ระหว่างกลับบ้านเนี่ย นะ เขาเดินไปเวียนหายาจากยาสักร้านขายยาสักห้าแห่ง นะ หลังจากหมอได้ตรวจคนไข้แล้วนะ จากประวัติการใช้ยาอะไรต่ออะไรครบถ้วน หมอก็อยากจะลด ยาคนไข้คนนี้นะครับ พอหลังจากลดหมดแล้วนะครับ จากนั้นอีกสี่เดือน ก็สามารถหยุดยา หยุดยาแก้ปวดที่ใส่ โคดีอีนได้ แล้วก็ ยังรับการยาแก้ แก้กระดูกอักเสบซีรีเบคนะครับ แล้วหลังจากนั้นหมอก็ควบคุมเบาหวานของคนไข้คนนี้ได้ ก็เริ่มมาเยอะๆหมดตกลงยาที่เขากินกินมาทั้งหมดนะครับ ยาป้องกันการเกิดลิ่มเลือดเขาก็ลดลงมาเปลี่ยนยา จากพาวิกนะครับซึ่งยาดีมากนะตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นเบบี้แอสไพรินคือแอสไพรินสำหรับเด็ก นะครับ ยาทั้งหมดเป็นกอบเป็นกำที่คุณหมอคนนี้ลดยาให้ได้ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่ คือเขาก็บอกว่าถ้าคนไข้ไปหาหมอที่ ดูแลเรื่องยาอย่างเนี้ย เขาก็จะได้รับความปลอดภัย ไม่ใช่ พยายามจะ เอาใบสั่งยาแล้วไปเทียบร้านไหนถูกร้านไหนแพงอะไรเงี้ยมันก็จะยุ่งกันใหญ่ นะครับ จากการศึกษาเพราะว่าชาวอเมริกันนะครับ ร้อยละสี่สิบ ได้รับการศึกษาได้รับการรักษาจากแพทย์มากกว่าหนึ่งคน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปหายาจาก ร้านขายยามากกว่าหนึ่งแห่ง อย่างนี้ครับ ก็จะพบว่า พวกเขาก็จะได้กินยา ชื่อยาคนละชื่อแต่เป็นยาตัวเดียวกัน นะครับ ร้านขายยาในอเมริกาไม่ค่อยแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน เพราะฉะนั้นยาที่คุณกินอยู่เนี่ย อาจจะประเมินไม่ได้เพราะว่าคุณกินยาตัวอื่นด้วย นะครับ ความผิดพลาดจากการกินเขาเรียกว่าโพลีฟาร์มาซีก็คือการกินยาเยอะเกินไปเป็นกรรมเป็นกรรมเนี่ย จึงต้องได้รับการดูแล นะครับ ก็ไม่เห็นมีโรงพยาบาลไหนถามว่าตอนนี้กินยาอะไรมั่งไปเอายามาดูสินะ เราจะได้รู้ว่า มันอันตรายยังไง ที่ฟังไม่อยู่นั้นไปโรงพยาบาลเลยครับ เอายาที่เหลือไปเอาไปให้หมอดูวางบนโต๊ะ หมอก็จะได้ดูให้ท่านว่าเฮ้ย มันยังไงมั่ง บางทีอาจจะข้ามโรงพยาบาลก็ไม่เป็นไรหรอกหมอเขาส่วนมาก ประเทศไทยก็ เอ่อ วิทยาลัยแพทยศาสตร์ก็มีแค่นี้ส่วนมากก็พอรู้จักพูดชื่อ ชื่อกันได้นะครับ นะ ก็ให้รู้ว่า เวลาเราดูแลสุขภาพ เราก็ต้องปรึกษา อย่ารีบ เวลาเขาถามว่าแพ้ยาอะไรบ้างคิดก่อน ก็ค่อยๆบอกไปไม่ต้องเกรงใจ เขาก็จะได้จดให้ท่าน ความปลอดภัยมันจะได้ มีมากขึ้นนะ นะครับ ก็มีใครพูดถึงลายมือแพทย์ใช่ไหม ว่าลายมือแพทย์อย่างนี้ต้องให้เภสัชกรแล้วถึงจะอ่านได้ ให้รู้ว่า เรื่องราวพวกนี้ เกิดเป็นเรื่องเศร้าได้เสมอ นะครับ ก็ ผมเล่าให้ฟัง คร่าวๆอย่างนี้แหละ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ เหมือนกับเรื่องสบายๆ แต่ก็เล่าให้ฟังว่าสถานการณ์การใช้ยาการจ่ายยาของเรา ละหลวมกว่าอเมริกาเยอะ แต่อเมริกาขนาดอเมริกาก็ยังบอกว่าใบสั่งยาอาจฆ่าคุณ ของเราเนาะ ก็ไม่เคย ใบสั่งยาไม่เคยฆ่าเรา หรือญาติพี่น้องของเรา เพราะเราไม่รู้ <laughs> เราคิดว่าคนไข้ป่วยเสียชีวิต เราไม่รู้ว่าเพราะว่าเรากินยาพิษ นะครับอ่ะ วันนี้ก็จะจบแค่นี้แล้วครับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีครับ